สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับผม มาดูนะครับไม้ สวยงามนะครับ ไม้มงคล นะครับ Syngonium หรือว่า เงินไหลมาด่างนะครับ ผมไม้หลักราคาหลักร้อยนะครับ ผมแต่มีความสวยงามนะครับแล้ววันนี้ก็ จะพามาชมการขยายนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งทางสวนเกษตรนะครับ ผม ไม้ เงินไหลมาตัวนี้นะครับ ขายดีนะครับ ราคาก็ไม่แพงเนาะราคาเท่าไหร่น้องแหม่มราคา เท่าไหร่นะ ราคาเท่าไหร่นะ ประมาณ200-300เนาะประมาณนั้นนะ ก็คงไม่ต่างจากไทยนะครับ ผมแต่ สวยมากนะครับ ผมสวยมาก ก็เลยจะพามาชมนะครับ วันนี้ตัดได้เยอะมากนะครับ ผม แล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ว่าการขยายพันธุ์หรือ เราจะใช้วิธีไหนบ้างเนาะไม่ว่าจะเป็นการห่อด้วยสแฟกนัมมอสหรือว่าจะ สูตรควบแน่นนะครับ ผม เราก็จะตัดเป็นท่อนๆประมาณนี้นะครับ ผม สวยงามมาก เดี๋ยวตามไปชมกันครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ นะครับ เดี๋ยวมาชมนะครับ ไม้ หลักร้อยนะครับ ผมไม้หลักร้อยที่น่าสะสมเนาะ นะครับ ผม ไม่แน่นะครับ ผมอนาคตต่อไปเนาะ นะครับ ราคาอาจจะพุ่ง หรือว่าอาจจะหายากก็ได้นะครับ ผม นะครับ อาจจะเป็นไม้ที่ หลายๆคนหลายๆท่านนะครับ ผม ตามหากันอยู่นะครับ ผมเป็นไม้หลักร้อยนะครับ สวยงามนะครับ เป็นลักษณะไม้เลื้อยนะครับ ผมไม้เลื้อยปลูกตามซุ้มหน้าบ้านหรือสถานที่ต่างๆ นะครับ ผม สวยงามนะครับ สามารถอยู่ใน แดด นะครับ ลำไรลำไรนะครับ ในร่ม มีสาด แสงสาดส่องเข้านิดๆหน่อยๆนะครับ ก็สามารถเลี้ยงได้นะครับ ผมเป็นไม้มงคลนะครับ เงินไหลมาด่างอินโดนะครับ ผมเป็นไม้สวยงาม แล้วก็ขยายพันธุ์ได้ง่ายนะครับ ผมเดี๋ยวตามไปดูตามไปชมบรรยากาศในการ ขยายพันธุ์นะครับ ดูบรรยากาศการ ตัดชำนะครับของหนุ่มเกษตรแล้วก็ ทีมงานเรานะครับ ผมตามไปชมกันนะครับผม ถ้าเราเลี้ยงดีๆนะครับ ผม เป็นไม้ที่ สวยนะครับ ผม สมบูรณ์มากแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเนาะที่ว่าเป็นด่างเหลืองนะครับ ผมเป็น yellow นะเป็นด่างเหลืองอันนี้เป็น ไว้นะครับ ผมเป็นสีขาวเนาะ ก็ ถือว่าสวยงามนะครับ สวยงามไม่แตกต่างกันนะครับ แต่ที่ไทยนะครับ สีเหลืองอาจจะราคาดีกว่าเนาะนะครับ เพราะว่าค่อนข้างหายาก นะครับ แต่ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่แน่นอนเสมอไปนะครับ ผม ตัวขาว นะครับ ตัวด่าง ขาวเขียวตัวนี้นะครับ ผม อนาคตต่อไปนะครับ ผมอาจจะไม่ใช่หลักร้อยนะครับที่ไทย เพราะว่าที่เกาหลีเราก็ราคาค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เป็นไม้ที่ขายดีมากนะครับ ผมฟิโลใบเงินเอ้ยไม่ใช่ โทษที เงินไหลมานะครับ ผม สวยงามนะครับ ใบ เขียวเข้มแล้วก็ ตัดขาวนิดๆนะครับ ผมมีความสวยงามจริงๆ อันนี้ในบรรดาที่ แม่พันธุ์นะครับ ที่ หนุ่มเกษตรตัดทิ้งแล้วไปปักชำตามข้าง เชลฟ์ต่างๆเนาะตามหรือว่า ตามกระถางใหญ่ๆนะครับ จะปลูก ไว้นะครับ ประมาณ 3 เดือน 3 หรือ 4 เดือน 4 เดือน นะครับ ตัดทีนึง นะครับ ซึ่งไม้ชนิดนี้มันเลื้อยได้ไว แล้วก็ การเจริญเติบโตนะครับไวมากนะครับ ถ้าพี่วินเพื่อนเลี้ยงในที่แดดลำไรพอดีเนาะ นะครับเขาจะโตไวมาก แล้วก็ สามารถตัดขยายพันธุ์ได้แบบ รวดเร็วนะครับ ผม น่าสะสมนะครับ ไม้ราคาหลักร้อยนะครับณตอนนี้นะครับ อนาคตต่อไปนะครับ ราคาแรงแน่ๆอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เกษตรปลูกไว้นะครับ แขวนอย่างเงี้ยเขาจะเลื้อยหย่อนลงมา แล้วก็สามารถตัดนะครับชำข้อได้เลยนะครับเดี๋ยวไปตามวิธีหรือไปดูบรรยากาศในการตัด นะครับ ผมเงินไหลมาด่าง โอเคครับผมตามไปชมกันครับ สวยๆ เราจะให้ ทีมงานเรานะครับ ช่วยกันทำวันนี้เยอะๆแน่ๆนะครับ ผม ไอตัวไหนนะครับ ผมที่มันไม่ด่างเนาะนะครับ กิ่งข้อไหนที่ไม่ด่างหนุ่มเกษตรก็จะไม่ตัดเนาะ ตัดไปแล้วนะครับ ผม ติ่ง ข้อ นะครับ กิ่งข้อตาอันไหนที่ไม่ด่างเนาะอย่างเงี้ยประมาณใบเขียวหมด หนุ่มเกษตรจะเก็บไว้ก่อนนะครับ ผม เพราะว่าหนึ่งละบางที เราตัดไปแล้วนะครับ ผมเราต้องการด่าง เราต้องการแบบด่าง ก็ ค่อนข้างเปอร์เซ็นต์ที่จะ ด่าง ก็จะไม่มีนะครับผมก็จะคัดเอาแต่แม่ตัวไหนที่มี ความด่างประมาณนี้นะครับผมเราถึงจะตัด นะครับไอ้ ข้อไหนที่ยังไม่ด่างเราก็เก็บไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่าขาย ไม่ดีนะครับเราก็เก็บไว้ก่อน ประมาณนี้ เกาะไม้ดีมากนะครับผมเนี่ย พี่เพื่อนถ้านำไปปลูกที่บ้านเนาะนะครับหาเสานะครับให้เขาได้เลื้อยนะครับไม้ชนิดนี้ชอบเลื้อยเนี่ยใบสวยมากนะครับใหญ่มาก ถ้าเลี้ยงดีๆนะครับส่วนดินฟ้าอากาศแบบไหนนะครับผมดินปลูกแบบไหนนะครับก็แนะนำพี่เพื่อนก็มะพร้าวสับมะพร้าวละเอียดนะครับผม ให้ดินโปร่งร่วนซุยนะครับผม ก็ปุ๋ยสูตร เสมอหรือว่าปุ๋ยออสโมโคสนะครับผม แล้วก็ชอบแดดลำไรลำไรนะครับผมสีเขาจะสวยนะครับเราตัด อย่าลืมนะพี่เพื่อนการตัดก็ให้เก็บแม่พันธุ์มันไว้นะแม่พันธุ์แบบ ด่างๆสวยๆนะครับผมเราจะตัดหมดถ้าตัดหมดแล้วให้เหลือแต่ใบเขียวๆนะตาเขียวๆมันก็จะขึ้นแล้วชุดด่างนะครับก็จะหมดไป เราก็จะเก็บไว้ พวก ให้ประมาณนี้ สวยมาก โอเค สวยมากเลย
อย่าอยากเบิ่งซื่อๆดอกว่าเฮาสิกระตือรือร้นรับผิดชอบงานบ่บ่
สวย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 
พี่ตีอย่างนี้ล่ะ ตีอาชิเม คอตคอต Syngonium Syngonium 그 한국말로 써야 돼?
ทีมงานเรานะครับผมจะตัด
나 못 알아.
นะครับ มาในคลิปนี้หนุ่มเกษตรจะขยายแบบวิธีที่ว่า
거기다가 쓰래.
เรา จะห่อด้วยสเฟนมอสนะครับผม เพื่อที่จะ ห่อแล้วเพื่อที่จะไปอบเนาะ อบเร่งรากนะครับผมแล้วก็ พอที่จะถ้าราก สมบูรณ์ดีพอหรือว่าอย่างแบบนี้รากก็มีแล้วนะครับผมแต่ก็จะห่อไว้นะครับเนื่องจากพื้นที่เราไม่มีเนาะนะครับ ห่อด้วยสเฟนมอสก็สามารถอยู่ในห้องอบหรือว่าพอให้เขาสมบูรณ์ขึ้นมาเราก็เอาไปไว้ในอากาศธรรมดาได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปปลูกใส่เนื้อดิน นะครับเพราะว่าพื้นที่เราเนี่ยมีจำนวนจำกัดเนาะนะครับต้นไม้เราเยอะมาก ดังนั้นก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับผม อย่างออมชมพูเราก็ห่อด้วยสเฟนมอสนะครับผมอันนี้ก็ พอราก ในราก พอรากมาประมาณนี้ นะครับเราถึงจะเอามาปลูกใส่เนื้อดินแล้วก็นำไปขายให้ลูกค้านะครับผมไว้วางขายตามเชลฟ์ที่เราจัดไว้นะครับผม ก็จะประมาณนี้ การ ชำหรือการขยายพันธุ์นะครับ Syngonium เราหรือว่าเงินไหลมา ด่างนะครับผม ตระกูลนี้จะเป็นไม้ที่ขยายพันธุ์ได้ง่ายเนาะ นะครับผม ซึ่งเป็นไม้เลื้อยแล้วก็ รากอากาศนะครับผม ก็ จะออกมาดีนะครับ ออกมาแทบทุกข้อนะครับ ทุกข้อเลยนะครับ จะมีรากอากาศนะครับผมแล้วซึ่งการขยายพันธุ์นั้นก็ ค่อนข้างที่จะง่าย นะครับ ง่ายต่อการขยายพันธุ์มากนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการ ชำนะครับ ลงดิน ที่จะชำแล้วได้ผลได้ง่ายได้ไวก็คือ มะพร้าวสับ มะพร้าวละเอียด นะครับเพอร์ไลท์ ประมาณนี้นะครับผม พอเราได้ดิน นะครับ ดินผสม ของเรามาแล้วนะครับผมเราก็นำท่อนพันธุ์ ประมาณนี้นะครับ พร้อมรากอากาศเนาะ เสียบลงนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เสียบเข้าไปเสียบลงไปเลยนะครับผม เสียบประมาณนี้เสียบเสร็จแล้วนะครับผม รดน้ำ ให้ เปียกให้ชุ่มไปเลยนะครับผม โอเค ให้เปียกให้ชุ่ม พอ เสร็จแล้วนะครับรดน้ำเสร็จแล้ว พี่ๆเพื่อนถ้าไม่มีห้องอบนะครับก็สามารถที่จะหาถุงนะครับผมนำถุงพลาสติก ถุงที่ ลมนะครับไม่สามารถออกได้เนาะโดยที่ไม่รั่วไม่ ซึมตรงไหนได้นะครับผมก็นำมาห่อนะครับ หรือควบแน่นนะครับผมได้ ก็จะประมาณนี้ ประมาณสัก ขั้นต่ำนะสัก15วันแต่ถ้าอยากให้ชัวร์ให้ดีเลยก็ สักเดือนหนึ่งนะครับผมเดือนหนึ่งก็สามารถเอาออกมาจำหน่ายได้แล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ตระกูลฟิโลนะครับ ไม้ชนิดที่มีข้อแล้วก็ไม้เลื้อยนะครับผมจะมีรากอากาศ ค่อนข้างดีเนาะ ก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้คล้ายๆกันนะครับหนุ่มเกษตรทำนะครับไม่สลับซับซ้อนอะไรนะครับผม ก็ จะ นำตัดมาเป็นท่อนๆประมาณนี้นะครับให้ได้มีรากอากาศให้มีรากอากาศ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นหนุ่มเกษตรที่ห่อด้วยสแฟกนมอสเพราะอะไร เพราะว่าพื้นที่นะครับ พื้นที่เราต้องใช้จำนวนมากนะครับผม แล้วพื้นที่เรามันมีน้อย หนุ่มเกษตรก็เลยต้องห่อสแฟกนมอส อีกอย่างหนึ่งก็คือ การห่อสแฟกนมอสนะครับมีส่วนดี หนึ่งละครับผม ช่วยให้รากนะครับผม งอกไวนะครับ ช่วยเร่งรากก็ว่าได้นะครับพอห่อแล้วเรานำเข้าไปอบ ไว้ในห้องอบเรา พวกรากพวกอะไรก็ ฟื้นตัวนะครับ ขยายตัวไว นะครับ ผมก็จะประมาณนี้ อัปเดตให้ดูนะครับ ผม ไม้สวยๆนะครับ ราคาหลักร้อยเนาะ อนาคตต่อไปนะครับ ก็ไม่แน่นอนนะครับ ผมอาจจะเป็นไม้หลักหมื่นหลัก แสน นะครับได้นะครับ ผมเพราะว่า ถ้า คนเรามีความต้องการมากนะครับ ผมไม้ก็จะขึ้นตามความต้องการเรานะครับ ราคาก็จะขึ้นตามนั้น นะครับ ไม้ สวยงามนะครับ ในสวนหนุ่มเกษตรก็มีหลากหลายชนิดเหมือนกันนะครับ ผมก็พยายามนะครับ อย่าลืมนะครับ ผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มเกษตรด้วยนะครับ ผมแล้วคลิปหน้า จะทำอัปเดตอะไรลงนะครับพี่เพื่อนจะได้เห็น นะครับ ภาพบรรยากาศหรือการทำงานนะครับ หรือการขยายพันธุ์ชนิดต่างๆ ให้ ได้ชมกันนะครับ ผมวันนี้ก็ ขยายประมาณนี้นะครับ ผมอัปเดต คลิปยาวมากเดี๋ยวพี่เพื่อนเบื่อนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ